เปลี่ยนใบมีดไปซะแล้ว
พี่ไงกับการอยู่นอกกำแพงวะ นอกกำแพงไม่มีไททันเลยด้วยเราจะปลอดภัยที่นั่น
ปลอดภัยแล้ว เราจะทิ้งเมืองไปไม่ได้นะ อ้าวเฮ้ย
เราต้องทิ้งเมือง
เฮ้ยม้ามาจากไหนเนี่ย
โอ้ผมโดนไททันรุมสกรรม
แต่ได้ผมเคย เฮ้ย
ผมโดน
พบนี่
อะไร
นี่
ไหนไหนไหน
เห็นพี่เปล่า
พี่ตรงไหนวะ
เนี่ย
เฮ้ยดูดม้า
เราก็เห็นพี่ยัง
พี่อยู่แถวไหนวะผมไม่เห็นเลยแถวนี้ผมเจอแต่ไททัน
ตรงศาลากลางอ่ะ
ศาลากลางเหรอ
ใช่ที่ตรงที่ไปเอาสะพายไง
โอเคผมมาศาลากลางละพี่อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงหน้าศาลากลางเลย
อ๋อนั่นไงที่ขี่ม้าอยู่นั่นไงข้างหลังพี่เขา
เฮ้ยผ่านได้ด้วยครับ พี่เป็นหน่อยขนเสบียงอ่ะ
โอ้ ผมคอหลุดเลย
คุณคออยู่ โอ้ โอ้โอ้โอ้
อืม
ลูกเด็ก
ผมโดนเตะ
ลูกเล็กเด็กแดงก็มากันเต็มเลย
ลูกเตะสลาตัน
แต่ไม่สงสารโบเลยอ่ะ
ใช่
พี่เป็นหน่อยขนซับ
ทำไม ทำเดี๋ยวนี้ท่านเยอะมากเลย
เฮ้ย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  ไอ้ตรงไททันเยอะๆก็นั่นไงพี่โดน
เรามาทำอะไรกันแถวนี้เลย
นี่ ไททันล้มแล้วก็ฟันคอมัน
ฟันดอมันฟันดอมัน
มันไม่มีดอ
ไม่มีเหรอ
เออ
ทำไมไททันหญิงถึงไม่มีอะ ถึงทำไมถึงเรียกว่าไททันหญิงนะทั้งที่มันไม่มี
เพราะรูปลักษณ์ไง
อ๋อรูปลักษณ์
ไททันตวัดลิ้นเนี่ย
โอ้
เฮ้ยประสิทธิโชค
เดี๋ยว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 
ประสิทธิโชค เดี๋ยวเธอมึงกูจะหลอกให้ขนตูดลุกเป็นหน่อไม้ฝรั่ง
มันอยู่ในเรื่องอะไรนะไอ้อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้
โกยเถอะโยม
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ มันลุกเป็นหวานฝรั่งเลยใช่ไหม The only they fear The only thing they fear is you.
เฮ้ยอะไรคืออ๋อ กูใช่ไหม
ที่รู้จักว่าพี่ The Elia The Only The Only Fear The Only Fear Day อะไรว่า The only thing they fear is you อะพี่
คืออะไรวะ
สิ่งเดียวที่พวกมันกลัวนั่นก็คือคุณ มันเพลงจากเกม
เฮ้ย
Doom Eternal
มีคนเล่นม้าเลยว่ะ
ชีวิตคนติดม้า โอ้ นั่นมันไททัน นี่ถ้าพี่ว่าอันนี้ถ่ายไททันนี่พูดไทยได้วะ
อ๋อไททัน
แต่ถ้าพูดภาษาอื่นเนี่ยถ้าสมมติไปอเมริกาเป็นเมกาทัน
อ๋อ US ขั้น
ไททันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไททันนี่มาจากภาษากรีกใช่ไหม
น่าจะไททันมันแปลว่าใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อืมแต่ว่ายักษ์ตอนนั้นที่ว่าเรียกเทพกรีกในตำนานอะแบบ
ทีไททัน
ไม่ใช่
ไม่เคยดูอ่ะทีไททันอ่ะ
เคยเคย
แบบเวอร์ชันคลาสสิกนะไม่ใช่โกเลย
ใช่ใช่เออนะครับติดแล้วผมไม่ดูโกโกมันเด็กเกินการ์ตูนแบบแปลก
ใช่คือแบบไม่คุ้นหู
ๆใช่มันไม่คุ้นมาก
โอ้แบบนี้ก็ดูชาวเดอร์เลยเนี่ย
ๆอืม
ไททันโกโจรู้จักเปล่า
โกโจซาโตรุเหรอ
มหาเวทผนึกมาร
อ๋อผมดองไว้แต่ยังไม่ได้ดูเลย
พี่ก็ยังไม่ดูกัน
ผมดองไว้นานมากเลยอะ
เฮ้ยอยู่ดีฝนตก
ในช่วงนี้ฝนตก
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางลา
ฝนกลางอากาศ อืม
ตายตาจารย์โกโจ วิชาคำสาปอะไร
ไอ้
คำลงคำสาปอะไร
ว่าคำ ว่าลาคำสาป
ว่าอ๋ออีชื่อตัวอะไรวะที่ไม่ใช่วาจาคำสาปอ่ะ ใครเป็นคนคิดวะน่ะ
อยากจะเดินเข้าไปบอกว่าพวก
รักเธอ
เดินเข้าไปในสภาแล้วก็พูดเขาว่า
ละ ไอ้เหี้ย
คอขาดเรียบร้อย
เคยดูไอ้ Attack on Titan เวอร์ชันภาพยนตร์ไหมล่ะ
โอ้อย่านะ
ทำไมวะ
เป็นภาคที่ช่างอัปยศเหลือเกิน
คือปกติไททันก่อนมันต้องเป็นไลเนอร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่อันนี้เป็นรีวาย
มันไม่ใช่รีวายมันชื่ออะไรสักอย่าง
อ๋อไม่ใช่ไง ไม่ใช่เลวี่เหรอ
เฮ้ย รีไบรีไบ
รีไบมีเจ็ดรีไบมี
เฮ้ยช่วยกูช่วยกูทีนั่นแดกเข้าไปละ
รีไบมีเจ็ดรีไบมี
ลาครบค่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ยน้อยกว่าตัวเลย
ผมฆ่าไปกี่ตัวผมฆ่าไป7-8เอง
อ๋อ มันเกิดในศาลากลางได้ไงวะล่ะ
นั่นเลยสปาว
พี่ดำดำลงไปใจสั่งมา ไม่ใช่พี่เสกนะแต่เป็นคลี่เสก
ซี่เสกต้องการตูดของคุณ
เฮ้ย อ่าแม่งมันวิ่งตบกูเหมือนตบแมงวันน่ะ
เออ
ลาคบบาดเจ็บหรือเปล่าเพิ่งตายแล้วดิ ไม่วัน วันออน
ตูมันนี่
ตายแล้ว จำฉากที่อยู่ในภาคแรกได้ไหมที่ไททันมันกระโดดมางับไอ้เนี่ย
อ๋อจำได้จำได้
คือมันมีฉากตาตึงใจหลายๆเรื่องเลย
ใช่
ถ้าเกิดมีไททันตัวหนึ่งชื่อคิลเลอร์ควีนนะ
ใครๆก็แพ้ จะมาแล้ว เอาหรอ
โอ้ที่โดนไททันแดกไปเมื่อกี้เนี่ย
อร่อยเลยมื้ออันโอชา มื้ออันโอชา
มื้ออาจารย์โอชา
ยกใครๆใครๆก็ชอบยกเว้นโอชา
แล้ว มันมีเพลงที่อื่นที่ดีกว่านี้ไหมที่ลาคบบอกอ่ะ
เพลงของอะไร
ไอ้ทายาอสูรอ่ะ
ไม่รู้อะไม่ผมก็มันมีเพลงอื่นที่ดีกว่านี้ถ้าจะ แต่ไม่รู้มันคือเพลงอะไรนะ
อ๋อตุ๊กตาจ๋า
เออได้อยู่นะหรือไม่ก็เป็นเพลงประกอบแบบ ประกอบเทเลทับบี้
กระสือกลางวันมันไปยิง
เออ
ยังไงวะ
กลางวันเป็นหญิงกลางคืนเป็นชายไม่ใช่
ก็คือเป็นชาย
มีดุน
โอ้สาวรุ่นหัวแพะ
พร้อม พร้อมยาลาไนก้า
อยากรู้จริงๆแล้ววัฒนธรรมแถบนี้มันได้มายังไงวะล่ะ
ไม่รู้ว่า
คน ประมาณคือถ้าที่ได้ยินมาก็ประมาณ 2-3 ปีก่อนใช่ไหม
อ่า
ที่มันเริ่มฮิตกันอะ
ใช่
ตัวแรกที่พี่รู้จักแถบเลยนะ
นั่นก็คือแอตโตโฟใช่ไหม
เฮ้ย เอไซกะ
อ๋อ เรื่องไอ้อันนั้นเอง ผมมัน
ชีวิตวัยรุ่นของฉันมันไม่สดใสเลยสักนิด
เป็นพระเอกที่ แย่มากๆเป็นคนทรยศ
ทำไมวะ ทำไมยังไง
บอกว่าจะไม่บอกว่าตัวเองจะไม่มีแฟนแล้วสุดท้าย
มีแฟน
มี
เป็นใครเหรอ
หัวดำๆอ่ะหัวดำอ่ะ ยูกิโนะ
ทำไมไม่เอาไอ้นี่ไซกะ
ไม่รู้อ่ะ
มันทำให้พระเอกหวั่นไหวได้นะ
เลวิเลต
เพราะว่า
ผมมีความสงสัยว่าทำไมไททันมึงถึงทำไมไททันมึงถึงต่อตัวอย่างนั้นอ่ะ
เขาเรียกอะไรไททันเอเขาเรียกอะไรไท เขาเรียกไททันเหรอวะ ไททันซัมนิก
สวัสดี จะบอกนะว่านะ
นี่
นายคือไอน์สไตน์อะ
แต่ท่านไอน์สไตน์หัวต้องฟู แม่งเรียนกันเป็นตับเลย
เออ ใช่ตับเลยนะ
ที่นายกับ Sweet Dream เวอร์ชันอะคูสติก
แบบร้องสดใช่ไหม
ใช่ร้องสด
ก็ดีนะแต่ว่าเวอร์ชั่นใส่อันนั้นผมดูผมว่าดูดีกว่า
ทำไมวะ
เพราะว่าพออะคูสติกแล้วฟังเหมือนนักแสดงคอจะแตกอะไรก็ไม่รู้
ก็บวกกับเขาอายุเยอะแล้วไง
ใช่เขา50กว่าแล้ว
แล้วก็ใช้เสียงสดตลอดอ่ะ ถึงในห้องอัดมันจะมีพวกอุปกรณ์อะไรช่วยก็เถอะ
ใช่ แต่เสียงนี้ ฟังดูแล้วแบบน่าสงสารเขามากเลยเหมือนคอจะแตกไงก็ไม่รู้
และขาเขาไง
ขาเขาแตกไปแล้วใช่ไหม
มันมีข่าวหรือว่าแบบเขาแบบผ่าตัดเอากระดูกออกด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอะไรวะ
แต่หน้ามันเป็นข่าวแต่หน้าเป็นข่าวปลอมไง
มันแค่ อ๋อข่าวปลอมเพราะว่าใครจะไปบ้าก็ดูตัวเองออกใช่ไหม
มันขายวิญญาณอ่ะ
อืมแต่เขาแต่ผมว่านะคือเข้าใจแหละว่าตอนสมัยหนุ่มๆเขา ไอ้นี่ใช่ปะล่ะ
เออ
สมัยหนุ่มๆเขาแบบอินเหมือนอินกับแบบบทที่ตัวเองเล่นประมาณแล้วแบบ character ตัวเองใช่ปะล่ะพอแก่มาเขาก็แบบ
เออ
แก่แล้วอะจะไปอินอีกทำไมอะใช่ปะล่ะ
แต่อย่างหน้า
เพราะว่าดูจาก
เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะแบบดูรุนแรงใช่ปะล่ะแบบ character เขาอะ
ใช่ใส่ชุดเหมือนไม่ใช่ชุดคนน่ะ
แต่พอ ใช่พอคี character ออกเขาก็เป็นคนปกติ
เออ ไม่อยู่หน้าศาลากลางเป็นตับเลย
อะไรแถวนี้นี่นะฮะ
โอ้มีไททัน2 เมตรอยู่นี่
อันนี้
ไททัน4 เมตรอยู่ตรงนี้
ท่านเลวีโอ กัปตันเลวีอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเติมเสบียงพอได้
เฮือดับหัก
เฮ้ย แม่งไททันหน้ายิ้มเลย
แต่ท่านหน้าหมี
ฮะ
แต่ท่านหน้าหมี
ที่ไหนกระปกคลิปช่องพี่วะหลังๆอ่ะ
<laughs> น่ากลัวนะเดี๋ยวแบบตอนอยู่ดีๆโดนคลิปบินเลยอะไรกินเหรอ
เฮ้ยแต่ไม่มีปัญหาลิขสิทธิ์นะตอนที่เอาเพลง ทายาอสูรมาใส่อ่ะ
อ๋อเอออาจจะบินบินบินเพราะหน้าเพราะหน้าที่เวลาต่อไง <laughs> เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าอัปมงคลเกินไปเว้ย
มันเกิน 5 วิ คือ ใช่
ประยุทธ์
เฮ้ยเฮ้ยวิปริตวิปริตวิปริต ได้เอากูงี้ใช่ไหม กูฟันขาเลย เอาปิวปิวปิว
แต่ท่าหน้าหมีแต่ท่าหน้าหมี อ่ะเพื่อโดนท่านกระทืบแต่ไม่ตาย
รู้จักอนิเมะเรื่องนี้ไหม
เรื่องว่า
ที่มารุโกะจังใครว่าหนูเห็นผี
เออใครว่าหนูรู้จักใครว่าหนูมีหมีอะ
เอ๊ะ แล้วรู้จักไอ้นี่ไหม
อะไรวะ
การ์ตูนผีญี่ปุ่นอ่ะ
ไอ้บันทึกอะไรอะผีญี่ปุ่นมันชื่อผีญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
นี่
ใช่ไหมมัน
มันชื่อเรื่องว่า Dark Theater อ่ะ
อ๋อเคยเห็นอยู่ในมิวปะ
ใช่ คือไอ้ช่วงซีซั่นแรกกับซีซั่นสองมันน่ากลัวใช้ได้เลยนั่นอ่ะ
อ๋อมันเป็นเรื่องเล่าของผีญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่เหมือนมันเป็นเรื่องเล่าอ่ะ เหมือนมันเป็น
อืม
ง่ายๆเหมือนเป็น นิทานหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
โอเค ไอ้นั่นไข่นั่นคุณลุง
ซาช่าเองค่ะ
ซาชาซาชาเดคอน
แม่ แม่ชื่อ แม่ชื่อมิยาบิ
ไม่ชื่อมาธาเหรอ
<laughs> เออจำชื่อแม่ไม่ได้ เพราะไม่ได้ตาม
นี่ไงชื่ออาจจะชื่อมาธานะ
ทำไมวะ
มาธาชื่อแม่แบทแมน
โอ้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 โหมันอยู่ด้วยกันสองสามตัว
เออ
ไอ้ฟันขายร่วงเลย โอ้ไม่ทันใส่ปิวเลย
ผมคือหน่วย สำรอง
หน่วยล่าผี
ล่าหน่วยล่าอะไรนะ
หน้าหมี
คนล่าผี
อุ้ย
คนอวดผี
คนอวดผี
ช่วงคน สำรวจผี
ดาวเฮ้ยช่วงแรกมันจะช่วงชื่อว่าคลิปแบทเทิลใช่ไหมล่ะ
ของอะไรนะ
คนอวดผีอ่ะ
ใช่โคตรโอผีใช่ใช่มันจะมีในการมันจะมีช่วงแบบคนสำรวจผี
ล่าท้าผีประสบ
ก็คือคน เนี่ย
การณ์ขนหัวลุก คลิปแบทเทิล
ช่วงเลียผี
อ่า สมัยที่พี่ลวดจิตสัมผัสของเรายังอยู่อ่ะ
ใช่ โดนหรือริว
เร็ว
ริวเหรอ
เออ
ริวจิโนเคโอเค
อ๋อ โชริวเข่ง
ใช่ ได้เวลาแล้วเพลงดาบรักนภาอัศติบาทยานฟ้า
นาคาต้องเกษียณ
นาคาทำเสียบ เพลงดาบรักนภาทวินาคา
ใช่ ทำไมเรามีแค่สองดาบว่าจะไม่ใช้สามดาบไปเลย
โซโล
ใช่ เขาชอบหลงอยู่แล้วเขาอ่ะ
อ๋อถ้าแต่ถ้าใช้ปืนจะเป็นโลโซเลยนะเว้ย
เออวิชาสามกระบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่วิชาสาม
เดี๋ยวก็เดิน
ไม่ใช่วิชา
เดี๋ยวก็เดินชมจันทร์เดี๋ยวก็เดินชมจันทร์โชว์แม่งเลย
เออ
เราลุจิ
แล้วรุจิจากกลุ่ม CP9 ตอนนี้ CP0 แล้วดิ
ใช่ตอนซึ่งตอนนี้เขาไอ้นี่ด้วยว่าตอนนี้เขาไปอะไรไปลูกชายเขาเกิดอุบัติเหตุด้วยว่ะ
ใช่แล้ว